สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้มาพบปะกับพี่น้อง วันนี้ดีใจครับพี่น้อง ผมจะมาเล่าเรื่องการทำ YouTube ครับ มาแชร์ประสบการณ์ครับพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องที่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างช่องใหม่ๆ ผมจะมาคุยกับพี่น้องจักเล็กจักน้อยครับ จะมาแชร์ประสบการณ์ครับพี่น้อง ว่าทำ YouTube มันจะมีขั้นตอนอิหยังแหน่ครับ ผมจะขอเล่าเป็นภาษาอีสานคือเก่าครับ ซึ่งเป็นภาษาถิ่นของบ้านผมเอง ที่จะออกมาเล่าสู่พี่น้องฟังก็คือว่ามื้อนี้ผมดีใจที่ได้รับพินมาจดหมายมาจาก YouTube ครับ จากพินครับนี่ครับพี่น้องผมจะเอาให้เบิ่งครับ ซึ่งผมผ่านกฎเกณฑ์กฎเหล็กของ YouTube มาได้สักระยะหนึ่งครับนี่ครับพี่น้อง ที่แรกผมก็บ่ได้คิดว่าที่ได้พินได้หยังกับเพิ่นดอก ผมก็เฮ็ดเล่นๆไปครับนี่ครับ ก็เลยดีใจก็เลยมาเล่าแชร์ประสบการณ์สู่พี่น้องฟัง แล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่เพิ่นเข้ามากดติดตามเฮ็ดที่ทำให้ผมผ่านกฎ YouTube ขอบคุณหลายๆเด้อครับ พี่น้อง ก็เลยว่าจะมาเล่าเพื่อพี่น้อง พี่ๆน้องๆท่านใดที่กำลังเปิดช่องใหม่กำลังมีแรงบันดาลใจอยากทำเพื่อหรือว่าอยากทำแบบสนุกสนานนะครับพี่น้อง ว่ามันจะมีขั้นตอนอิหยังแหน่ในการทำครับ ที่แรกผมก็เฮ็ดเล่นๆไปเพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับเวทีเครื่องเสียงหมอลำกลุ่มกับสายบันเทิงครับพี่น้องก็เลยว่าคลิปแรกของผมก็ลงคลิปที่แรกเลยก็เป็นทะเงอะทะงะก็เลยลองทำวิดีโอขึ้นมาประมาณจัก7-8 นาทีนี่แหละครับ เป็นวิดีโอรถแห่ผมก็ทำไปเรื่อยๆช่วงนั้นมันมีงานเนาะครับ ช่วงประมาณเดือนหลังปีใหม่แล้ว ช่วงปีใหม่ผมก็บ่ทันได้เฮ็ดครับ มาทำช่วงเดือนมีนาครับ ประมาณกลางเดือนมีนานี่แหละแต่ผมจำบ่ผิดแล้วมาเข้าเมษาช่วงนั้นผมมีงานหมอลำมีงานเวทีเครื่องเสียง ผมก็ลงมาเรื่อยๆจนฮอดประมาณเดือนพฤษภาครับผมก็ได้ผ่านกฎ YouTube กฎ YouTube ของเพิ่นก็คือมีกฎเหล็กอยู่ อยู่สองอย่างครับ ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็ยอดชมสาธารณะ 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปครับ เพิ่นจั่งจะให้ผ่านกฎนะครับ ก็จั่งสิสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ทีแรกผมก็บ่ได้คิดว่าสิเปิดสร้างรายได้รึอิหยังดอกครับ ผมก็เฮ็ดเล่นๆลงเรื่อยๆไป พอให้เบิ่ง พอให้เป็นการสนุกสนาน เฮ็ดเพลินๆไปครับพี่น้อง ก็พอดีผมก็เข้าไปเบิ่งในพี่ๆเพื่อนๆ YouTube ว่ามันเปิดสร้างรายได้ ผมก็เลยลองเข้าไปเฮ็ดเบิ่ง โอ้ ก็เฮ็ดยากอยู่เดะครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้อยู่ ก็เข้าไปสองสามขั้นตอน ก็เขาก็ทาง YouTube ก็ส่งอีเมลมาว่า ยินดีด้วยที่เข้าร่วมพาร์ทเนอร์อิหยังนี่ล่ะ ประมาณนั้นล่ะ ผมก็ลงแบบงมๆเซาๆ เพราะว่าผมเฮ็ดหยังบ่เป็น ผมบ่เก่งเรื่องโทรศัพท์ แต่ว่าผมมักเล่นโซเชียล มักเบิ่ง YouTube มักเบิ่งข่าวสารอิหยังต่างๆนะครับพี่น้อง ครับ ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ว่าทาง YouTube ส่งมาให้ผม ว่าให้ผมเปิดสร้างรายได้ ผมก็เฮ็ดบ่เป็น หลังจาก 1,000 ซับสไครบ์แล้ว แล้วก็ผู้ติดตามเกิน 4,000 ตอนนี้ผมไปเปิดบัญชี AdSense ไว้แล้ว ผมก็เปิดไปตามขั้นตอน ผมบ่รู้จักว่า AdSense คือหยังครับพี่น้อง ก็เฮ็ดไปตามขั้นตอน เบิ่งใน YouTube เฮ็ดงมๆเซาๆไป โดนประมาณผู้ติดตาม หลังจากผู้ติดตาม 1,000 คนแล้ว มันก็ขึ้นเรื่อยๆ ยอดผู้ติดตาม ผมก็บ่รู้จักว่าสิเปิดหม่องใด ผมก็ไปเบิ่งใน YouTube มีแต่ส่งอัน มีแต่ทาง YouTube ก็ส่งมาให้ผม ทาง Google AdSense มาให้ผมเปิดอันสร้างรายได้ ผมก็บ่รู้จัก ผมก็เลยเข้าไปเบิ่งใน YouTube ผมก็เลยเข้าไปเปิด ลองไปเบิ่งวิธีเปิดในแอปสตูดิโอ YouTube Studio ผมก็เลยเปิด บางโฆษณาก็เลยเข้า เข้าแล้ว โฆษณาเข้าแล้ว หลังจากผ่านกฎโฆษณาเข้าแล้ว มันว่าต้องมีรายได้ 10 เหรียญขึ้นไป ตามจริง ถ้าผมเปิดหลังจากผมไปที่ว่าผ่านกฎ YouTube แล้ว มันก็จะเร็วอยู่ หลังจากหั้นโดนเลยครับ เป็นเดือน ผมเปิดบ่เป็นนะ ผมยังไม่เปิดสร้างรายได้ บาดมันก็ช้าแหน่จักหน่อย เฮ็ดให้ความล่าช้าขึ้นมาจักหน่อยบาดนะ หลังจากเปิดสร้างแล้วต้องมี 10 เหรียญขึ้นไปว่าซั่น เพิ่นจั่งสิมีจดหมาย Google AdSense แบบนี้มาให้ครับ นี่ มาหลังจาก 10 เหรียญแล้ว มันก็ส่งอีเมลมาว่าให้ผมยืนยันตัวตนอีก ผมก็เฮ็ดบ่เป็นอีก ยืนยันตัวตนอิหยังน้อบาดนั้นนี่วะ ผมก็ ผมว่าเขาไปแบบมั่วๆเลยครับพี่น้องนี่เขาไปแบบมั่วๆว่าให้ผมยืนยันตัวตนไอ้ บัญชีรับเงินว่าซั่น ผมก็ว่ามันยืนยันแบบใดหั่นนี่ผมก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube ผมปวดหัวอยู่หลายมื้ออยู่ครับ ยืนยัน <laughs> ตัวตนว่าซั่น ผมก็งมๆเท่าๆเฮ็ดไปเฮ็ดมา มันก็มีที่อยู่ อยู่ในหั้น ผมก็ไปเบิ่ง แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปถ่ายแล้วก็ว่าคุณต้องยืนยันตัวตนไม่ยืนยันตัวตนบ่สำเร็จส่งมาทางอีเมลเฮ็ดให้ผมปวดหัวทั้งทำงานไปพร้อมผมก็งงอยู่ งมไปงมมาผมไปเบิ่งว่า คือผมกับอันตอนผมลง ในช่วงที่ผ่านกฎใหม่ๆเขาเอิ้นว่าที่เขาร่วมพาร์ทเนอร์ เขาร่วมพาร์ทเนอร์ พอดีผมลงมันก็ฟ้าวเนาะเบิ่งใน YouTube ก็เฮ็ด TikTok กดลงไอ้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษบ้านเลขที่ แล้วก็ ที่อยู่ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะบ่เอาตามมันบัตรประชาชน แต่ว่าชื่อผมลงผิดบ้านน่ะ ลงไปไอ้ คำนำหน้า MR นั่นนายแม่นบ่ครับ ผมก็ บ่ได้ใส่ ไอ้อีกชื่อนึงไอ้ผมใส่อักษรบ่ครบบัด เขาให้ยืนยันใหม่ผมไปยืนยันใหม่ทางบัตรประชาชนไปถ่ายเข้าไปแล้ว เขาว่าผมมันยืนยันตัวตนบ่สำเร็จผมว่ามันผิดหม้องใดเนาะผมก็เข้าไปเขาส่งมาอีกผมก็เข้าไปเบิ่งอีกแต่แท้ ใส่อักษรบ่ถูกอยู่ตัวหนึ่งมันบ่ตรงกันเลยแก้อักษร แล้วก็ยืนยันด้วยบัตรประชาชนใหม่ หลังจากนั้นประมาณบ่โดนเลยครับประมาณสัก20นาทีส่งมาว่าคุณยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วว่าซั่น ประมาณครึ่งมื้อผมกลับมาจากทำงานแล้ว ไอ้ ทางอัน Google AdSense หรือ YouTube นี่ล่ะผมก็จำบ่ได้ ส่งมาว่าผมไอ้ จะส่ง ไอ้ จะส่งอัน จดหมาย จะส่งพินมาให้คุณภายใน 2-4 สัปดาห์ว่าซั่น คุณบ่ต้อง รออย่างเดียวนะผมก็เบิ่งใน YouTube เพิ่นก็ว่าให้รออย่างเดียวนะครับพี่น้อง ผมก็จักสิเฮ็ดหยังเอาผมก็รอไปผมก็บ่คิดอิหยังผมก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ บางคลิปก็ มีการรับชมเนี่ย เล็กน้อยไปก็มีนะครับพี่น้องผมก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ว่า มันเข้ามา ทาง สายบันเทิงแล้วก็เฮ็ดไปตัดหญ้าตัดหยังผมก็เฮ็ดไป พี่น้องก็เข้ามารับชมเนี่ย บางทีคลิปบ่โดนใจก็พี่น้องก็บ่เข้ามารับชมก็บ่เป็นหยัง อีกประมาณเดือน บ่ถึงเดือนนะน่าจะประมาณวันที่20เพราะว่าตรงมาวันที่27ประมาณวันที่25เดือนหลัง20นี่ล่ะบ่แม่น25ว่าให้ผมไป ไอ้ ไอ้ลงพินเพื่อรับเงินว่าซั่นให้ถ้าบ่ทันพบให้ไปตามหาอยู่ไปรษณีย์ ผมมันก็บ่ทันส่งมาเนาะครับ คือจั่งใดคือติดค้างอยู่ไสผมไปตามหา ไปถามก็บ่เห็น ผมก็เลยฝากไว้กับอั่นผู้เพิ่นทำงานอยู่ไปรษณีย์หรือว่าบุรุษไปรษณีย์ล่ะครับ ว่าคันพ้อเอามาส่งให้แหน่เด้อ วันที่20หลังจากเพิ่นว่าส่งมาวันที่27ว่าซั่นก็วันที่27เป๊ะของเดือนหลังครับพี่น้อง จดหมายฉบับนี้มาฮอดผมครับนี่มาฮอดผม นี่ครับวันที่20โอ้ส่งวันที่26แต่ว่ามาฮอดผม27นี่ครับ นี่ส่งมา แต่ว่ามันก็ ส่งมาจากมาเลเซียเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ แต่ว่ามันกลับหัวหน่อยเลยครับนี่พี่น้อง นี่ ส่งมาจากมาเลเซียครับ นี่ผมก็บ่ทันได้แกะเบิ่งดอก ดีใจก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า มันผ่านมาได้จั่งใดนะ ผมก็เฮ็ดเล่นๆไปเพื่อพี่น้องที่กำลัง เฮ็ดใหม่นะครับ กำลังทำช่องใหม่ว่าอย่าท้อครับ ผมจากบ่ฮู้หยังผมก็เฮ็ดไปแต่ว่าสิได้เงินจักบาท <laughs> ผมอย่าไปสนใจครับ เฮาทำเพื่อความสนุกสนานไปเดี๋ยวเงินมันจะตามมา ก็พยายามลงคลิปให้โดนใจของผมก็ลงแบบมั่วเลยครับพี่น้องแต่ว่าก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่เขามาสนับสนุน ที่เขามา ติดตามแล้วก็ขอฝากช่องไว้นำเด้อครับ ที่พี่น้องเขามาเบิ่งใหม่ ช่องหน่อยชัยยันซาวด์หรือพี่น้อง ท่านใดก็อยากจ้างเวทีเครื่องเสียงก็ทักเข้ามา ทางแชทพิมพ์คำว่าหน่อยชัยยันซาวด์ Facebook ก็มีครับ หรือจะโทรเข้ามาโดยตรง ก็ผมก็จะทิ้งเบอร์โทร ไว้คือ 0862715357 ครับพี่น้อง ว่า จะทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สัญญาว่าจะทำคลิปที่โดนใจให้พี่น้องเบิ่ง คักๆล่ะ ก็ให้พี่น้องติดตามผลงาน ของผมไปนำเรื่อยๆก็อย่าลืม พี่น้องเข้ามาใหม่ก็กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้นำเด้อพี่น้อง ก็มีเรื่องเล่าสู่พี่น้องฟังก็ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่า เพื่อ น้องๆพี่ๆท่านใดกำลังว่าอยากเฮ็ดคลิป สู่สายตาประชาชนสายตาสาธารณะพอได้เบิ่งนำกันว่าวิถีบ้านเฮาเป็นจั่งใดจั่งซี้นะครับก็อย่าเพิ่งท้อ ผมก็เฮ็ดแบบมั่วๆบางทีก็บ่ได้มันบ่มีงานเวทีเครื่องเสียงเนาะครับบ่มีงานหมอลำบ่มีงานสายบันเทิงผมก็ไปนำไร่นำนาเพราะหยังผมก็ ทำคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องที่มัก แหวกแนวหรือก็ขอประทานอภัยพี่น้องที่กำลังที่ว่าตั้งใจว่าจะรับชมทางสายบันเทิง นำจั่งซี้ก็ขอกราบประทานอภัยหลายๆ เพราะว่าช่วงนี้ ช่วงบางทีมันบ่มีงาน เข้าพรรษาอิหยังประมาณนี้ หรือถ้ามีหน้าเทศกาลอิหยังผมก็จะไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุนมาโดยดีครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อครับพี่น้อง ที่เข้ามากดติดตามช่องน้อยๆ ช่องน้องใหม่ ช่องหน่อย ชัยยัน ซาวด์ ก็ฝากคลิปให้พี่น้องเข้ามาชมนำหลายๆ มาคอมเมนต์ให้นำเด้อพี่น้อง ติชมมาได้ครับ เปิดใจรับพี่น้อง เพื่อได้เอาไปปรับปรุงช่องของเจ้าของจั่งซี้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำคลิปแบบบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดจั่งซี้นะครับ พี่น้องก็เฮ็ดไปเล่นๆ หัวๆ ไป บางท่านก็สิว่ามันมั่วมันหยังจั่งซี้ ก็ขอกราบประทานอภัยหลายๆ ครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ให้ถูกเลขถูกหวย รางวัลที่ 1 ทุกวันที่ 1 ทุกวันที่ 16 คันอย่างบ่ถืกให้ถืกเลขท้ายสองตัวสามตัวเด้อพี่น้อง จั่งใดก็คลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่สำหรับที่พี่น้องเฮ็ดให้ผมมาทำยูทูบจนเห็นถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจากผมทำคลิปนี้แล้วผมก็จะไปใส่ตามขั้นตอน ผมก็จะเบิ่งในยูทูบคือเก่าแหละครับ ที่พี่ๆ ช่องใหญ่ๆ เพิ่นนั่น เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง ให้ความรู้ ผมก็สิให้ความรู้พี่น้องการทำยูทูบเกินไป ที่ว่าผมก็บ่มีความรู้ปานใดครับ ผมก็ทำแบบมั่วๆ ไปนำจั่งซี้นะครับ เพราะว่าผมก็เบิ่งเพิ่นเฮ็ดมา ผมก็เฮ็ดไปนำตามขั้นตอนเพิ่น ตามช่องใหญ่ของเพิ่น จั่งใดก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาใหม่ หรือพี่ๆ น้องๆ ที่กำลังทำยูทูบ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ที่กำลังเฮ็ดใหม่ ทำใหม่ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆ จั่งใดก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ